สำหรับคันนี้ครับที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ความต้องการค่อนข้างเยอะกับสีใหม่สีนี้ที่มาประจำการ ในรถรุ่นนี้ฮะกับรุ่น4ประตู เตี้ยนะครับ 1.9 SDA สีเทาแลมโบคันนี้นะครับการตกแต่งคันนี้ก็ลูกค้าจัดตามโปรครับโปรที่ลูกค้าเลือกโปรนี้ก็คือโปรเน้นใช้งานนะครับรายละเอียดการตกแต่งโปรเน้นใช้งานสำหรับคันนี้สีเทาคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชม ตามนี้เลยนะฮะ เริ่มต้นด้วยเนี่ยครับ โช้คอัพฝากระโปรงหน้านะครับคันนี้ก็คือติดตั้งเป็นโช้คอัพกระบอกสีฟ้านะครับ ก็อยู่ที่ความชอบเนาะก็ผมพยายามทำรถให้ match กับ ดุมล้อที่ลูกค้าใส่นะครับจะได้ไม่โดดกันมากนะครับระหว่างสีนะฮะตัวนี้ กับสีเทาก็ ค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะครับกับกระจังหน้าดำสีเทาแลมโบแบบนี้ ส่วนล้อคันนี้คือใส่เป็นล้อ RE 30นะครับ ล้อหน้าอยู่ที่ 9.5 นิ้วนะครับแล้วด้วยยาง 245 45คันนี้กดหน้าลงมา 2 นิ้ว ส่วนล้อหลังใส่ ล้อขนาดความกว้างอยู่ที่ 10.5 นิ้วนะครับรัดด้วยยาง 275 40 แล้วก็กดหลังลงมา 3 นิ้วนะครับอันนี้คือทรงของรถคันนี้นะครับหน้า 2 นิ้วหลัง 3 นิ้วก็ค่อนข้าง สวยครับลงตัวไม่เตี้ยมากนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงๆนะครับทรงแบบนี้ ยอดนิยมมากนะตอนนี้ฮะที่ผมทำนะครับ ส่วนด้านหลังคันนี้ ก็มีค้ำหลบป้ายแล้วก็มีการติดตั้งท่อซิ่งนะครับคันนี้เลือกท่อซิ่งออกท้ายไปไร้สีนะครับนี่ฮะ นี่ก็อยู่ที่ความชอบนะครับ นี่คือมิติด้านหลังนะฮะของล้อชุดนี้ที่ใส่ล้อ E30 ก็จะใส่แล้วค่อนข้างเต็มซุ้มเลยฮะแบบนี้อันนี้อยู่ที่ความชอบเนาะตรงนี้ ส่วนโปรเน้นใช้งาน ก็มีกระบะ liner ให้อยู่แล้วครับไว้สำหรับใส่ของใส่อุปกรณ์ที่ถอดออกนะครับกันรอยได้ ก็เป็นโปรที่ขายดีนะตอนนี้ครับลูกค้าดูแล้วว่ากระบะ liner เป็นอุปกรณ์ที่ ต้องใช้บางทีแต่งซิ่งแล้วมันไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ ส่วนด้านในรุ่น SDA ก็ตามนี้เลยฮะมีเบาะผ้าแต่ไม่มีนี้นะครับไม่มีช่องเสียบ USB ด้านหลังไม่มีนะครับแล้วก็ที่เท้าแขนไม่มีนะครับในรุ่น SDA ส่วนที่ เพิ่มเติมมาจากตัวเก่าก็คือเพิ่มจอเนี่ยครับ จอ 7 นิ้วนะครับแล้วก็มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ นี่ ก็ ค่อนข้างสวยค่อนข้างลงตัวนะครับสำหรับรุ่น4ประตู SDA แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับที่ส่งมอบได้จริงนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับที่ส่งมอบ จริง วันนี้กับรุ่นยอดฮิตยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะครับ4ประตู 1.9 SDA สีเทาแลมโบ คันนี้ครับผม